ค่ะ เรามากินขนมอันนี้
ดังโงกับช็อกโกแลต
เซเว่นมาจากเซเว่นนะคะ ดังโง่เหรอ มันเป็นขนมประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะคะ
อู้ดึงยากมากเลย
ญี่ปุ่นเอาให้พี่น้องดูหน่อยเหรอ มันเป็นยังไงอะ นี่ ของเซเว่นนะ ดังโงะ
อันนี้อร่อย
มันเป็นยังไงรสชาติ
ปกติ
ปกติอะไร มันเป็นยังไงคะ มันเหมือน เยลลี่อะข้างบนอะ
<laughs> เยลลี่โคลาหรือเปล่า
ดู
นี่กลิ่นเป็นน้ำตาล
กลิ่นเหมือนน้ำตาลไหม เหมือนน้ำอ้อยอะ ลองกินก่อน
ข้างหลังเป็นแบบนี้ หน้าเป็นแบบนี้
มา หยิบกันด้วย อันเนี้ย ไม่มีรสชาติเลยแต่อันนี้หวานหวานเหมือนน้ำอ้อย หวานหวานเหมือนน้ำอ้อย อันนี้ไม่มีรสชาติอะไรเหมือนแป้งเปล่าๆไม่มีไส้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวข้างใน เป็นแป้งเฉยๆ นุ่มๆ ต้องกินกับอันนี้หวานๆนิดนึง หนึบหนึบนุ่มๆอันนี้อะไร ลองไว้ลองไว้ อันนี้อะไรอ่ะ
ขนมช็อกโกแลตพิปโป
อันนี้อ่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตบาว
บอนนี่
เค้กช็อกโกแลตนะคะ ต้องกินอันนี้เลยก็ได้ นี่ คำสุดท้ายก็อร่อยดีนะหนึบหนึบนุ่มๆหนึบหนึบ ดังโงะ ดังโงะเหรอ ดังโงะ ซอส อะไรเนี่ย มิตาราชิโอ้ยอร่อยดี นุ่มๆหนึบๆเป็นไง มันจะอ้วกเหรอ ไม่อร่อย
น้ำจะคล้ายมากเลย
มันเหมือนนั่น หนึบๆเหมือน โมจิ นี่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  เค้กช็อกโกแลต
คายตัวมัน
อร่อยค่ะ ลองนะคะ นุ่มหนึบๆดังโงะ บ๊ายบายค่ะ